แบไต๋เนี่ยโดยความหมายของชื่อรายการเรานะครับก็หมายถึงการเปิดเผยเรื่องลับอยู่แล้วฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะเอาเรื่องราวของควอนตัมคอมพิวเตอร์มาพูดกัน คุณผู้ชมเห็นภาพเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สีทองอร่ามนี้ได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมมองตรงนี้นะเราจะบอกเลยว่าต่อจากจุดนี้ไปการประมวลผลเรื่องยากๆที่ต้องใช้จำนวนชั่วโมงที่อาจใช้คำว่าเป็นปีหรือหลายๆปีเนี่ยที่โดยปกติคอมพิวเตอร์ทั่วไปใช้เวลานานแบบนั้นเนี่ยมันจะหดสั้นลงเหลือดีดนิ้วเลยเพราะว่าควอนตัมเป็นปรากฏการณ์ของวงการคอมพิวเตอร์นะครับเอาสิ่งที่เรียกว่าควอนตัมฟิสิกส์มาใช้พูดกันถึงระดับอะตอมเลยทีเดียวนี่อะตอมนี่เล็กมากๆใช่ไหมแล้วก็สามารถจะปรากฏอยู่ได้ในหลากหลายพื้นที่ในเวลาเดียวกันแถมที่สำคัญมีเรื่องของ multiverse หรือจักรวาลคู่ขนานมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยนี่มันเรื่องคอมพิวเตอร์หรือมันเรื่องมาเวลกันเนี่ยเอาเป็นว่าหนังวิทยาศาสตร์หลายเรื่องนะครับก็ใช้สูตรของควอนตัมและวันนี้เราจะคุยกับคนไทยที่เป็นเพียง1ใน100ที่สำเร็จการศึกษาด้านควอนตัมในระดับปริญญาเอกนะครับเป็นด็อกเตอร์ครับดร.ทิว จิรวัฒน์ตั้งปณิธานนท์นะครับผู้ก่อตั้งนะผู้ร่วม Co-founder นะครับของบริษัท Quantum Technology Foundation Thailand QTFT เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านควอนตัมที่ใช้คำว่ามากที่สุดในไทยที่พูดออกสื่อณขณะนี้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหแนะนำได้ grand มาก
แล้วฮะ ถ้าเกิดนานไปบอกนะฮะ ไม่นานนะ
<laughs> ไม่นานครับ
ดีใจได้เจอดร.ทิวอีกครั้งก็ถือเป็นครั้งที่2ครั้งเดิมที่เราคุยใน
ออนไลน์
แบไต๋ไลฟ์ออนไลน์วันนี้มาช่อง7นะก็อยากจะให้อธิบายคำว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์แบบง่ายที่สุดที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้ครับ
ครับ ได้เลยครับ
ครับ
คำว่าควอนตัมเนี่ยจริงๆมันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะครับบอกว่าคนที่บอกว่าตัวเองเข้าใจควอนตัมเนี่ย
อืม อืม
แสดงว่ายังไม่เข้าใจควอนตัม
อย่างนั้นเลย
ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยแสดงว่ามาถูกทางแล้ว
<laughs> คือมันยากมากๆใช่ไหม
มัน
ที่ใครสักคนจะเคลมว่าฉันรู้มากที่สุดอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับมันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเห็นในชีวิตประจำวันมันเป็นเรื่องที่เกิดในสิ่งที่มันเล็กๆแล้วก็เย็นๆอย่างเช่นพวกอะตอมนะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไร
โอ้โหอันนี้เรางัดวิชาวิทยาศาสตร์มาใช้ได้เลยนะในชั่วโมงนี้น่าจะสนุกมากๆเลยทีเดียว
ทีนี้อาจจะกลับมาอธิบายก่อนว่าคำว่าควอนตัมมันแปลว่าอะไรนะครับอย่างที่คุณหนุ่ยอธิบายว่าควอนตัมเนี่ยมันก็คือสาขาหนึ่งในวิชาฟิสิกส์
ครับ อืม
ในวิชาฟิสิกส์เนี่ยมันจะมีสาขาที่เรียกว่าฟิสิกส์แบบดั้งเดิมหรือ classical physics ไอ้ฟิสิกส์พวกนี้เป็นฟิสิกส์ที่เราเรียนกันตอนม.ปลายนะครับใครเรียนสายวิทย์เนี่ยจะได้เรียน
อืม ฮะ
F เท่ากับ ma
อา
ที่เอาไว้ศึกษาว่าวัตถุต่างๆมันเคลื่อนที่ยังไงเครื่องยนต์กลไกต่างๆมันทำงานยังไง
อา
แต่ว่าควอนตัมเนี่ยมันคือศาสตร์ที่ไว้ศึกษาพฤติกรรมของสิ่งที่มันเล็กๆแล้วก็เย็นๆนะครับซึ่ง
ครับ ฮะ
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นพบมาเป็นร่วม100 ปีแล้วว่าในโลกที่มันเล็กขนาดนั้นเนี่ย
อา
มันมีพฤติกรรมที่แตกต่างออกไปจากที่เราเคยเห็นในชีวิตประจำวัน
อืม
ตัวอย่างเช่นอะตอมเนี่ยมันสามารถอยู่ได้หลายตำแหน่งในเวลาเดียวกัน
คำว่าตำแหน่งแปลว่าสถานที่หรือเปล่า
สถานที่ครับเหมือน
อืม
ผม ผมอยู่ในโลกแบบดั้งเดิมเนี่ยผมไม่สามารถมาออกรายการอยู่ในสตูนี้ได้แล้วก็ไปอยู่ที่ทำงานของผมได้ในเวลาเดียวกัน
ถูกคุณต้องย้ายสสารคือเอาตัวเองจากที่ทำงานมาถึงที่ช่อง7 นี้ได้
ถูกต้องครับต้องผ่ารถติดมาก่อนจะมาถึงที่สตูแห่งนี้
โอ้โหเข้ารายการเกือบไม่ทันด้วยวันนี้
<laughs> ขออภัย
ขอแฉหน่อย <laughs> ล้อเล่น
แต่ว่าอะตอมเนี่ยหรือว่า ควอนตัมเนี่ยมันสามารถอยู่ได้หลายตำแหน่งในเวลาเดียวกันเลย
อ่า
เขาเรียกว่า quantum superposition นะภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ทีนี้บางคนก็จะถามว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะ
เพราะว่า1อะตอมก็คือเหมือน1วัตถุอ่ะ
ใช่
มันไปกระจายอยู่หลายๆที่ในเวลาเดียวกันได้ทั้งที่มันเป็นตัวตนเดียวกัน
ถูกต้องมันเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมครับ
มันเป็นแฝดหรือเปล่า
มันเป็นวัตถุเดียวกันเลยแต่มันอยู่หลายตำแหน่งในเวลาเดียวกัน
เหรอ ก็เป็น multiverse อย่างนี้จักรวาลคู่ขนาน
ใช่ครับ Multiverse เป็นเขาเรียกว่าเป็น interpretation หรือว่าเป็นการตีความแบบหนึ่ง
อ่า
ของพฤติกรรมนี้
อ่า
ก็คือมันอาจจะมีจักรวาลหนึ่งที่มันอยู่ฝั่งซ้าย
อ่า
มีอีกจักรวาลหนึ่งที่มันอยู่ฝั่งขวา
อ่า
แล้วสองจักรวาลนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน
ผมเนี่ยเด็กๆโตมากับโดราเอมอนและเอาจริงๆแล้วฟูจิโกะเอฟฟูจิโอเนี่ยซึ่งอัจฉริยะมากในการวาดโครงเรื่องเนี่ยได้เคยทำเรื่องจักรวาลคู่ขนานไว้แล้ว
อืมอืม
ก็คือโลกที่ไกลออกไปในกาแล็กซี่ในเอกภพเนี่ยแต่เป็นโนบิตะเวอร์ชั่นที่ไม่ขี้เกียจอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นโนบิตะหล่อหรือว่าแต่เป็นตัวโนบิตะนะมีโดเรมอนด้วยหน้าตาแบบเดียวกันแต่ว่าบุคลิกไม่เหมือนกัน
<chuckles> อืม
อันนี้ก็คือจักรวาลคู่ขนาน
ใช่ใช่ครับเป็นจักรวาลคู่ขนาน
โอ้โห
ทีเนี้ยคนก็จะถามว่าที่บอกมาเมื่อตอนต้นว่าแปลว่าอะไรกันที่บอกว่าเข้าใจควอนตัมแปลว่าไม่เข้าใจควอนตัมเนี่ยเพราะว่าคนก็จะถามว่าแล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่มันจะอยู่สองตำแหน่งในเวลาเดียวกัน
อ่า อืม นั่นน่ะสิ
ซึ่งเราบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันเข้าใจไม่ได้
อ่า
เพราะว่าเวลาเราบอกว่าเราเข้าใจอะไรสักอย่างเนี่ยมันแปลว่าเราสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเคยเห็นเคยสัมผัสในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่าถูกต้อง
แต่ในโลกของอะตอมเนี่ยโลกเล็กๆขนาดนั้นเนี่ยเราไม่เคยเข้าไปอยู่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันเลยมีคุณสมบัติอะไรแปลกๆอย่างที่มันอยู่ได้หลายตำแหน่งในเวลาเดียวกันเนี่ย
เพราะเราไม่ใช่อะตอม
เราไม่ใช่อะตอม ถ้า
อ่า
เราตัวเล็กขนาดอะตอมนะเป็น super Ant-Man ที่สามารถเล็กลงไปกว่านั้นได้อีก
อ่า อ่า
เราก็อาจจะรู้สึกว่าก็ไม่เห็นแปลกเลยที่มันจะอยู่ได้หลายตำแหน่งในเวลาเดียวกัน
อ่าหรืออย่างนี้
ใช่ไหมฮะ
ถ้าเราเป็นมด เราจะมองโลกนี้อีกแบบหนึ่ง
ถูก
ไม่ได้มองแบบที่เราเห็นแบบนี้การเคลื่อนไหวของมือไม้อาจจะเป็นการเคลื่อนแบบ ค่อยๆมาก็ได้ถูกไหมมองมนุษย์ที่แบบกำลังจะเหยียบตัวเองเงี้ยอาจจะแบบเป็นภาพช้าๆสโลว์เข้ามาก็ได้อาจจะไม่ได้ไวเหมือนกับที่เหตุการณ์จริงแบบนี้หรือเปล่า
อืมเหมือนหรือเหมือนในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะที่แบบว่า
อ่า
เวลาเราไปเห็นรูปภาพตามหนังสือพิมพ์เนี่ยแล้วรูปภาพมันขยับได้
อ่า อ่า
คนเห็นครั้งแรกก็แบบว่าโหยมันเป็นไปได้ยังไงมันแปลกมากเลยแต่พวกพ่อมดแม่มดที่เขาเห็นกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วเขาจะรู้สึกว่าเรื่องปกติใช่ไหมครับควอนตัมก็เหมือนกันจริงๆแล้ววิธีการเข้าใจควอนตัมที่ดีที่สุดคือฟังบ่อยๆแล้วชินไปเอง
ใช่ เรื่องปกติ อ่า อื
คุ้นเคยไปเอง
เข้าใจละ
ว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้แหละ และจริงๆแล้วเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเนี่ยได้รับ ผลพลอยได้เป็นผลพลอยได้มาจากวิชาควอนตัมฟิสิกส์ทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่แหละที่ผมจะถามเลยพอเราจับประเด็นได้แล้วว่าไอ้ควอนตัม มันกระจายตัวได้หลายตำแหน่งพร้อมๆกันเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับคอมพิวเตอร์หรือการประมวลผลครับ
ครับคือจริงๆเนี่ย คอมพิวเตอร์ปัจจุบันนะครับไอ้
อืม
ทรานซิสเตอร์เนี่ย
อืม
มันก็ใช้คุณสมบัติทางควอนตัมบางอย่างเหมือนกันแต่มันใช้นิดเดียวมันไม่ได้ใช้เต็มที่นะครับ
อ่า อ่า อธิบายก่อนปกติแล้ว CPU หรือหน่วยประมวลผล1ตัวเนี่ยมันจะมีทรานซิสเตอร์นับล้านล้านก็คือจะเป็นเขาเรียกว่า
หน่วยประมวลผลว่าเปิดปิดเปิดปิด
หน่วยประมวลผลที่มันกระจายตัวอยู่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยในแผ่นหนึ่งแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยทรานซิสเตอร์เป็นล้านตัวคอยคุยเชื่อมโยงกัน และไงต่อ
ใช่ครับคือไอ้ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ใช้คุณสมบัติทางควอนตัมบางอย่างเหมือนกันในการทำตัวนั้นขึ้นมานะครับ
อ๋อเพราะมันอยู่กันคนละตำแหน่ง
เพียงแต่ว่า จะใช้อีกคุณสมบัติหนึ่งที่เรียกว่า quantum tunneling
อ่า
tunneling แปลว่าการทะลุผ่าน
อืม
ทะลุผ่านก็คือว่าสมมุติว่าผมมีบอลอยู่ลูกหนึ่งนะครับ
ครับ
ลูกบอลเนี่ย ในเชิงควอนตัมนะครับสามารถทะลุผ่านกำแพงไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องกระโดดข้าม
หืม
แปลกไหมครับสมมุติว่าผมมีบอลอยู่อันนึงเนี่ยผมปาเข้าไปในทีวีตรงนี้ก็ได้นะครับ
อืม
ปาเข้าไปเนี่ย ปกติมันก็ต้องเด้งกลับมา
ถูกต้องเพราะมันกระแทก
ถูกต้องครับแต่ว่าควอนตัมเนี่ยมันจะมีความน่าจะเป็นที่ไม่เป็นศูนย์ที่พอปาไปปุ๊บมันทะลุไปด้านหลังเลย
เหรอฮะ
จริงๆแล้วทรานซิสเตอร์ปัจจุบันที่เราใช้ในคอมพิวเตอร์ปกติอะครับ
อ่า
ใช้คุณสมบัติตัวนี้อยู่
อ๋อ
หรือว่าการที่สมมุติว่าคุณหนุ่ยไป กดหน้าจอมือถือ iPhone
ครับ
Android อะไรก็ตามนะครับ
แล้วไง
อิเล็กตรอนในมือเราเนี่ยก็ใช้คุณสมบัติอิเล็กตรอนก็คือประจุไฟฟ้าในมือเราเนี่ย
นิ้ว ปาดลากลากอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็ใช้คุณสมบัติ quantum tunneling ตัวนี้หรือการทะลุผ่านเนี่ยทะลุเข้าไปในมือถือของเรา
จริงเพราะจริงๆแล้ว
เราถึงสามารถกดได้
เราแตะภาพแต่เราไม่ได้โดนภาพนะเพราะเราโดนกระจกจอ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วมันก็พาเราไปเพราะว่านิ้วเรามีอิเล็กตรอนคือมีไฟฟ้า แล้วก็พาผ่านโอ้
ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วควอนตัมเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยดิจิตอลคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นผลพลอยได้จากควอนตัมฟิสิกส์มาแล้วนะครับ
อยู่แล้ว
เพียงแต่ว่า เทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยมันใช้ความเป็นควอนตัมเนี่ยกระจึ๋งเดียวเท่านั้นเองนิดเดียวเท่านั้นเอง
แต่ในมุมมองหนึ่งถ้าควอนตัมมา มนุษย์จะสบายขึ้นไหม
สบายขึ้นนะครับ
ยังไง
เราก็ไม่ต้องมานั่งคิดเองว่าตกลงวันนี้เราจะต้องวิ่งอะไรมากน้อยแค่ไหนคือสมมุติว่าเราลด cost โลจิสติกลงมาได้ 10-20% เนี่ยผมว่า
อืม
คนที่จะได้ประโยชน์จริงๆคือพวกกลุ่ม SME
อืม
เพราะว่ามันก็หมายความว่า cost การขนส่งของเขาในการกระจายสินค้าของเขาไปยังผู้บริโภคมันถูกลงใช่ไหมครับ
อืม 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 วันนี้ดีใจนะครับได้คุยกับดร.ทิว จิรวัฒน์ตั้งปณิธานนท์นะครับนี่ก็ตั้งปณิธานสมชื่อเลยนะทำให้เรื่องควอนตัมเกิดได้ในเมืองไทยนะครับ Co-founder ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Quantum Technology Foundation Thailand เพื่อฐานรากที่ดีที่สุดในเรื่องควอนตัมในไทยครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ